สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เท่าลี่ก็อยู่ข้างหลัง
โอ้ย ยาดอก คนนี้ก็ยาดอก
น้ำ
มาเด้อจ้าพี่น้อง กินส้มมะขาม กับแจ่วขนอ มาเด้อจ้า แซ่บๆ พี่น้อง ใครก็อยากกินส้ม แจ่วขนอ
จำ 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 กิน
จำมาจำอะไรเลยลูก เอา
จะเป็นกัดยาวเนาะ
กินให้ได้บ้าง กินส้ม
กินส้มแล้วประกอบ
แล้วก็ มันไม่ได้แบบ
งาวพี่น้องเอ้ย กินเสียงงาว หัวลมออกอ่ะ น้องเบิด
เดือน 12 เด็ด 12 หรือ 29 แล้วมั้ง มาสิเนาะ เด็ดเลย เด็ดเอา เดือน 10 เดือน 10 ไปเดือน 11
เป็ดส่งคนละว่าปีนี้
เป็ดส่งคนละ คนที่สองไม่ได้เข้าพรรษา แม่ก็เอ๊ะ
ส้มมะขามน้อย ของไผนี่ของก๊อฟปะ
ทำไมนี่ติด
มันติดเพิ่น
หักอันนี้คือพูดหัก หักกลาง เอาหมากน้อยลูก เอาหมากน้อยนี่ เอาหมากน้อยนี่ ยังใหญ่หลาย ดิ หัก เออ
มันใหญ่จังหน่อยละปอกกาบเห็นมะขามดองกินแซ่บ ลงปลาหน้าปลาแหล่
มันใหญ่ได้อยู่พุ่นได้ โทรไปเอาแล้ว
ในดำพุ่นแล้ว ในดำพุ่นอยู่เฮ็ดแล้ว
ในขาวก็เฮ็ดคือเดียว
มันมีแนวกินน้องเอ้ย อย่าหาเบื่อกันเด้อ กินแล้วนะคะก็ไปปีนต้นไม้ต่อ โอ้ คำใหญ่จ้ะ <laughs> อดเอา วันที่28พ่อก็มาเลย
แบบเดือนเฮ็ดเนี่ย
เขา ว่าให้มาบ่ คือยัง
สี่มื้อแล้วบาเปียก็มา
ถ้าแล้ว
เอาพี่เจ้าแมว
คนยังติดอยู่
อืมบอกเขาก็เลื่อนปีกทำไมออกมา
อืม แม่ มันคนมาติดอย่างนี้ไปยัง ที่จะคนมานี่
ชาวปลายคน
บดเมืองมหาชัย
เมืองมหาไซติดสี่คน
เออใช่นะ
เมืองท่าแขกกับหมู
เออ ขบูค่ะ
ตึงคักเลย
อืม
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำกันเนี้ย
เอาใดๆลูกเอาตัวใดตัวนี้เอาตัวน้อยมันยังบ่ เปียแห้ง
เออค่ะ
โอ้ ไปกินตัวน้อยผสมเพียไปจะได้อีกแล้ว อืม
กัน
มันบ่คุยกับคุยนำ
ซองที่สอง
โอ้ยคันนี้มันเบิดตัวนี้ฮะ
เบิดแล้วนะ
บ่นางเลย
แค่เลยมันเหลือกเอาไว้
เออมันบ่ได้ย่างเลยคือตอกเบิดน่ะ
สิเบิดละขนอกับพี่น้องเอ้ยอยากกินปิ้งปลานิ่นหั่นกับปุ้นเนาะเบะ โอ้สิแซ่บแห้ง2 เดือนเลย
เขาบ่ได้มาเลาะเขาบ่มาขาย จักยามใด เดือนหน้าเดือนหื้อ
หิว สตอยสอ้อยกับตึกกระดุ้งเอาโควิดให้ได้หน่อยเดียวเนาะ ปลานั่นเลยกินแรงแกงหน่อไม้ ตายกับไปชีดเบ็ดได้ปลาตัวตาย
เดี๋ยว
ปลาตัวเดียว
ปลาเค็ง
มันคือ
มันบอกว่า
น้ำบลาย
แม่ น้องว่าไปหามือน้ำเบิ่งป่านเนี่ยต้ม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  มันบ่กิน
มามันมากินเบ็ด
มันประตูมันมืดแนวกิน
น้องคุณกวางแต่พูดไก่นะ
น้องแซงจักไปแล้วล่ะ
เออ
ไปห้องน้องแจ้งพู
เออ
ฮะ
ไก่เหรอจ๊ะ
อ้าวบ่ไกลได้ไปตั้งแต่เว้นแต่เช้าก็ได้
9 โมงไป
9 โมง จน3 โมงจังมา
หากะมาแต่หาปลาพี่น้องนะน้องตาย ไปแต่9 โมงเช้าบ่าย 3 โมงได้มา โควิด โควิดเป็นตัวการ ให้คนอดอยู่อดกิน
กอกทินนี่ เก่งมากชมบัก
<laughs> ตาเหลือกมวย
<laughs> ว่ากินข้าวอะ เออ หมดคุยกับจนเต็มมัน มะขาม
น้ำลายเคยยืดๆอยู่ <laughs> แต่อีดูเนาะกับตัว
อยู่นี่ <laughs> โอ้แหละ น้ำหมักหมักสมมาเลย
เพาะมาก่อนหนูซื้อขน
บ่เจ็บท้องบ่ บ่เจ็บบ่ เออ แล้วมันกินนี่แย่บ่มันเจ็บท้อง
มันกินอยู่นี่ก็เถือะ
อืม
บางเห็นเจ็บท้อง
อืม มันหมักธาตุสม
มันกินได้เบิดทุกอย่าง
อืม อืม
เจ้ากินหยังมันก็กินน้ำแล้ว
อืม เออ เออใช่
หิว
หมอ
หิวกินหยังก็ได้
บางคนมันกินได้มันกินบ่ได้มันก็บ่ได้มันกินได้
ข้าวกับเบิดกินเอ้า บ่ตายตอนนี้จะตายตอนใด
โอ้คนไหลเมื่อหรือตื่นอยู่เมื่อได้ผลนะบัด
หมดแล้วผล
อันนี้ไหลมันไหลได้มันนี่ได้ไหลไหลเชิงแต่เก่าไหลเวียนแต่บัดนี้ไหลไหลพักได้
ไหลกลับคืน
ไหลลุดลุดลุดเมื่อ
กลับผลกลับคืนว่ะบัดนี้แม่
เออ
กลับคืนแล้วก็เบิดผลแล้วบัดนี้
มันบ่ผลแล้วบัดนี้นี่
เออ
มันไหลทั่วหมดอยู่แต่เก่าไหลโค้งโค้งโค้งอันนี้บ่โค้งไหลลุดลุดเมื่อ นั่นผลเมื่อแล้วบัดนี้ ไหลไวก็ไว
ผลไหลพี่น้อง
เออ
<laughs> เราหนัวหูมัน
ผล
ใช่ไหมชอบ
อีเกตที่ว่าว่าหาบักกอบบักกอบไปยิ้มไปแย้มเลยเพื่อน
เอากลับมา
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดด้วยจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
ลามันตัว
สุผู้สุคนเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดี
สบาย สบายดี
สบายเลย <laughs> บ้า
สบาย
ทุจ้าแล้วล่ะ
สุจ้าแม่ อ้าว
มันจกมะขาม
ยิ้มมากินข้าว